เคยกินแต่ขาหมูแต่วันนี้จะพาไปกินขาวัวกันค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของอีฉันเหมือนกันที่จะได้ริมรสชาติขาวัว เรามากันที่ร้านช่อมาลี อยู่ที่เทอร์มินอล21อโศกชั้น 4 พอบันไดเลื่อนขึ้นเรามานะคะ ก็จะเห็นร้านสีแดงตั้งอยู่เด่นเป็นสง่าเราตื่นเต้นมากไม่เคยกินขาวัวมาก่อนเลยสั่งมาลองชิมเยอะเลย สั่งมาหมดเลยจ้ะทั้งก๋วยเตี๋ยวข้าวราดขาวัวตุ๋นก่อนจะเริ่มกินอะไรนะคะ ขอสั่งน้ำมาดื่มเรียกน้ำย่อยนิดนึงมาเริ่มกินได้ อันนี้เราสั่งมาเองค่ะบะหมี่น้ำขาวัวตุ๋นในชามนะคะ ก็จะมีขาวัวแล้วก็เนื้อตุ๋นแกอยากจะบอกว่าตอนที่เขาเสิร์ฟมาน้ำซุปหอมสุดๆแค่นี้มันยังไม่พอเราสั่งแคบวัวมากินเพิ่มด้วยค่ะไอ้แคบวัวเนี่ยมันกรอบสะท้านฟันเสียงดังสนั่นคือเราเคี้ยวอยู่ชั้น 4 คนอยู่ชั้น 1ยังได้ยินเลย ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ต้อง love เมนูนี้แน่นอน ไปต่อกันที่ข้าวขาวัวของพี่แบงค์ค่ะในจานนะคะ ก็จะให้เครื่องเคียงมาเป็นผักคะน้าแล้วก็ผักกาดดองแล้วก็มีนี่ด้วยพริกกระเทียมแล้วก็หอมหัวสุดเด็ดของทางร้านก็คือเครื่องเคียงคล้ายๆกับข้าวขาหมูเลยค่ะเวลากินนะคะ เราก็ราดน้ำจิ้มลงไปแบบนี้ แล้วก็กินคู่กับหัวหอมสีชมพูค่ะตัดรสชาติกันได้ดีพี่แบงค์บอกว่าจากที่เป็นคนคลั่งรักข้าวขาหมูใจนี่ตุ้มๆต่อมๆเลยเพราะว่าเริ่มปันใจให้ข้าวขาวัวแล้วใครที่เป็นสายแซ่บนะคะ ต้องสั่งอันนี้ซุปเนื้อช่อมาลี ตัวน้ำซุปนะคะเขาจะมีความเปรี้ยวเผ็ดจัดจ้านแล้วเนื้อก็คือนุ่มสดร้อนๆแบบนี้บอกเลยว่าคล่องคอชื่นใจ อันนี้แหละค่ะที่ตั้งใจจะมาลองกินในวันนี้ น้องมีชื่อว่าขาวัวช่อมาลี วิธีการเสิร์ฟเขาอลังการมากมีควันมาด้วย และทุกคนดูนี่ค่ะมันใหญ่มากมาเป็นขาเลยบอกเลยนะคะ ใครที่ต้องการเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกายเมนูนี้ตอบโจทย์สุดๆเพราะว่าตัวขาวัวมันมีความเด้งดึงนุ่มนิ่มหนุบหนับแล้วก็ต้องกินคู่กับเครื่องเคียงที่เขาให้มาด้วยนะคะ มันจะเข้ากันมาก แล้วตัวน้ำที่เขาราดมาให้ยา I love สุดๆมันจะมีความเค็มๆหวานๆนัวๆแต่ถ้าใครไม่ชอบกินหนังนะคะเขาก็มีเนื้อตุ๋นด้วย ซึ่งเขาตุ๋นมาได้เปื่อยมากแก อันนี้เวลากินเอามาจิ้มกับน้ำจิ้มของเขานะคะ มันจะมีความเปรี้ยวๆ แล้วเราก็สั่งเมนูเบาๆของทานเล่นจุบจิบมาด้วยเกี๊ยวเนื้อ ด้านในเขาจะเป็นเนื้อสับนะคะ รสชาติเข้มข้นอร่อยใครตามมาต้องสั่งนะ คือมากินข้าวครั้งเนี้ยเปิดประสบการณ์การกินของเรามากค่ะ จะไม่คิดว่าขาวัวมันจะอร่อยขนาดนี้ จานนี้จะเป็นของหวานนะคะ ชื่อว่าขนมอ่ำแดงไต้ฝุ่นเขาจะเป็นเต้าหู้ที่โดนห่อมาด้วยแป้งแบบหนุบหนับแล้วก็โรยมาด้วยถั่วป่นรสชาติเค็มนิดๆพี่แบงค์ก็คือกินคนเดียวหมดเลยคือพวกเราอิ่มกันมากกินไม่หมดขออนุญาตห่อกลับบ้านค่ะ ใครที่อยากกินนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามมากินได้เลย หรือจะสั่งผ่านเดลิเวอรี่ก็ได้จ้า